สำหรับท่านใดที่มีอาการปวดหัว เวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย ภาวะไขมันในเส้นเลือดสูง เบาหวาน ความดัน เส้นเลือดในสมอง ตีบ ตัน ฟังคลิปนี้ครับ อาการที่เกิดขึ้นดังกล่าวข้างต้น เกิดจากไขมันไปเกาะติดบนผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดไหลเวียนไม่สะดวก และทำให้เกิดอาการบ้านหมุน วูบบ่อย เวียนหัว ตัว KO จะช่วยไปสลายไขมันที่เกาะติดบนผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เพราะอาการดังกล่าวเกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอ ถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ อาการของเราก็จะดีขึ้น หากท่านใดยังสงสัยและยังลังเลใจอยู่ เราจะพาทุกท่านไปชมคลิปรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ เจมส์ KO นะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แก้ไขปัญหาบ้านหมุน หน้ามืด เวียนหัวบ่อย และภาวะผู้ที่มีไขมันสูงนะครับ วันนี้นะครับเจมส์อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เจมส์ได้ลงพื้นที่มาสัมภาษณ์กับลูกค้าที่ใช้จริงนะครับ รับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ KO นะครับ ที่มีปัญหาอย่างไรนั้นนะครับ เรามาสัมภาษณ์แล้วก็รับฟังประสบการณ์ดีๆจากลูกค้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนลูกค้าครับ แนะนำท่านผู้ชมฟังนะครับว่าลูกค้าประกอบอาชีพอะไรชื่ออะไร แล้วก็ก่อนที่จะมารับประทาน KO เนี่ยลูกค้ามีปัญหายังไงบ้างครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมูหวานนะคะ อายุ 42 ปี อาชีพพนักงานบริษัทนะคะ ก่อนที่จะมาทาน KO นะคะ ก็คือมีอาการหน้ามืดเวียนหัวบ่อยค่ะ
ลูกค้ามีอาการเหล่านี้มาเป็นระยะเวลานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ 2 ปีค่ะ
อ๋อ เป็นระยะเวลา2 ปีครับ ในระหว่างที่มีอาการอย่างนี้ครับ ลูกค้ามีปัญหาในการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ
ก็มีความเสี่ยงในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าต้องขับรถไปทำงานด้วยนะคะ แล้วก็เสี่ยงอันตรายกับการอุบัติเหตุต่างๆ
อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวของเราเอง แล้วก็ของผู้อื่นด้วยค่ะ
ใช่ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อแล้วพอลูกค้าได้รับประทานผลิตภัณฑ์ KO เนี่ยลูกค้ามีความแตกต่างยังไงกับก่อนรับประทานนะครับ
อ๋อ ก็พูดเลยนะคะว่าทาน KO แล้วอะอาการเราอะจากที่เป็นแบบมึนหัวแล้วก็เวียนหัวมันดีขึ้นค่ะ
อืมครับ
ก็คือมันจะค่อยๆหาย มันจะค่อยๆหายไปทานไปเรื่อยมันจะค่อยหายแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้มีความกังวลกับอาการเหล่านั้นอีกแล้วค่ะ
อ๋อครับแล้ววิธีการรับประทานเนี่ยลูกค้าทานยังไงครับวันละกี่เม็ดเป็นเวลายังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็คือเวลารับประทานนะคะ ก็คือ เช้าเม็ดเย็น 1 เม็ดค่ะ ก็คือทานวันละ2เม็ด
อ๋อ อ๋อครับใช้ระยะเวลานานไหมครับถึงจะเห็นผลได้ชัดเจนเลยครับ
ประมาณ 10 ถึง 15 วัน
อ๋อแค่10 วันถึง15 วันอ๋อแตกต่างจากที่ไม่ได้ทานเลยใช่ไหมครับ
15 วันใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือแตกต่างกันชัดเจนเลยความมึนหัวแล้วก็เวียนหัวเนี่ย ลดอาการที่เป็นแบบเนี้ยไปได้เยอะเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ลูกค้าได้รักษาตัวยังไงบ้างครับหรือว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์ของอย่างอื่นไหมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือที่ผ่านมาเราก็ไม่รักษาอะไรนะคะ ก็คือยังคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่คราวนี้ว่ามีเพื่อนแนะนำให้มาทาน เราก็เลยทานตัวเนี้ยตัวเดียวเลย
สำหรับผลิตภัณฑ์ KO เนี่ยลูกค้าคะแนนเต็ม10ลูกค้าจะให้ คะแนนผลิตภัณฑ์ของเรากี่คะแนนครับ
ก็คือเต็ม10ก็ให้10ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันตอบโจทย์กับชีวิตประจำวัน
โอ้เต็ม10 คะแนนเลย
แล้วก็การใช้ชีวิตได้อย่าง ดีจริงๆค่ะ ไม่คิดว่าจะมีผลิตภัณฑ์แบบนี้ให้เราได้รับประทาน แล้วก็เห็นผลไวแบบนี้นะคะ
อ๋อครับแล้วลูกค้าอยากฝากบอกกับผู้ที่มีอาการที่คล้ายกับลูกค้าหรือว่าผู้ที่มีอาการภาวะในไขมันในเลือดสูงหรือว่า มึนหัวบ่อยเวียนหัวบ่อยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าอยากฝากบอก
อ๋อก็กับคนที่มีไม่เป็นอาการเหมือนหมูหวานนะคะ
อะไรกับ
แนะนำให้ทาน KO ได้เลยค่ะ ว่ารับรองว่าดีขึ้นแน่นอนค่ะ
อ๋อครับ สวัสดีครับเจมส์ KO นะครับวันนี้นะครับเจมส์อยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับวันนี้นะครับเจมส์มาอยู่กับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ KO ที่ทานแล้วเห็นผลดีขึ้นนะครับแต่ว่าจะดีขึ้นยังไงนะครับเรามาสัมภาษณ์พี่จวดกันเลยนะครับว่าพอรับประทานไปแล้วดีขึ้นยังไงสวัสดีครับพี่จวด
สวัสดีครับ
ครับช่วยพี่จวดช่วยบอกอาการก่อนที่จะรับประทาน KO หน่อยครับว่ามีอาการยังไงการใช้ชีวิตมันมีปัญหาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนที่จะ
โอเคได้เลยครับสวัสดีครับผมชื่อสุรนาถนะครับชื่อเล่นชื่อพี่จวดนะครับอายุปีนี้ก็56แล้วนะครับ
ได้
สมัยเมื่อสัก2 เดือนที่ผ่านมามีอาการมึนหัวนะครับหลังจากที่ตื่นมาตอนเช้านะครับแล้วก็ตาพร่าเมื่อเจอแสงแดดนะครับหลังจากนั้นมันผมก็ไปหาหมอเนอะหมอก็บอกว่าโอเคพักผ่อนน้อยหรือเปล่าดื่มเหล้าเยอะไปหรือเปล่าประมาณนี้ปกติผมทานแล้วแต่ทานนิดหน่อยนะครับแล้วก็มันทำงานผมตั้งปกติทำงานเข้างานเป็นกะนะครับ
ครับ อ๋อทำงานเป็นกะ
แล้วก็บางทีทำงานเข้ากะเช้าเนี่ยจะทำงานบางที ไม่ happy แล้วก็มีอาการมึนงงแทบทั้งวันนะครับแล้วบางทีตอนเย็นๆก็จะเข้าบ้านเนี่ยขับรถเนี่ยรู้สึกมึนงง นะครับจริงๆต้องบางครั้งต้องจอดรถเลยข้างๆทางนะครับ ผมก็เลยหาอาหารเสริมนะครับหลังจากที่ตอบโจทย์เรื่องของการกินยาแล้วไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่นะครับ ก็ไปทานอาหารเสริมประมาณ2-3ตัวก่อนหน้านี้ก็แล้วก็ไม่ดีขึ้นนะครับผมก็เลยมาเจอ
อ๋อ
KO ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใน YouTube ครับก็ปรากฏว่าพอทานปุ๊บเนี่ยก็ประมาณไม่ถึง10 เม็ดดีกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับตอนนี้อาการดังกล่าวแทบจะหมดเลยครับ
อ๋อครับ
ครับผม
แล้วคราวนี้พอก่อนที่จะรับประทานเนี่ยมัน มีปัญหาการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ
ก่อนที่จะรับประทานใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีอาการคือมีปัญหาคือ1ทำงานแล้วมันไม่ได้ทำ100%นะเนอะมีอาการมึนงงนะครับ 2 ออกกำลังกายก็จะมีอาการมึนงงเหมือนกันนะครับผมชอบตีแบดนะครับตอนเย็นนะครับแค่ผูกเชือกรองเท้าหลังแม้กระทั่งผูกเชือกรองเท้าก็ยังอาการแบบตาหน้าวุบๆเลยครับ
อืมครับ ครับ อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาผมนอนดูทีวีอยู่ครับแล้วลุกขึ้นมาจากบนเตียงเนี่ยนะครับเพื่อมาทำกิจกรรมเข้าห้องน้ำต่างๆเนี่ยก็
ครับ
มึนงงเลย
มึนงงเลยใช่ไหมครับ
นะครับครับ
ในส่วนของการรับประทานอย่างเงี้ยครับคุณพี่รับประทานยังไงครับ
ครับ อ๋อครับปกติแล้วผมจะทานวันละ2 ครั้งครับนะครับก็คือหลังอาหารเช้ากับก่อนนอนนะครับบางวันก็อาจจะทาน3 เม็ดถ้ามีอาการมึนงงช่วงกลางวันนะครับแต่เชื่อผมนะครับทานเม็ด2
อืมอ๋อ
เม็ดแรกก็จะรู้สึกแล้วครับว่าดีขึ้นนะครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับเพราะตอนนี้แบบ ของซองของพี่ยังอยู่อยู่เลยครับ
อยู่ครับ
อันนี้คุณพี่รับประทานไปทั้งหมดกี่เม็ดแล้วครับเนี่ย
พูดง่ายๆแผงเนี้ย10 เม็ดเพิ่งหมดไปที่10วันนี้เองครับ ครับผม
อ๋อวันนี้เป็นวันนี้วันที่10คืออาการดีขึ้น
ครับผม ครับผม
ถ้า5ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ 100% นี้พี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
จะให้ 100% เลยจะหาว่าจะเข้าข้างของบริษัทน้องหรือเปล่านะแต่บอกตรงว่าก็คือเต็ม10ดีกว่าครับง่ายๆเลยครับ
อ๋อเต็ม10ใช่ไหมครับให้คะแนนเต็ม10เลยนะครับ
ครับผม เต็ม10เลยครับ
หลังจากที่ดูเคสรีวิวของเราไปแล้วนะครับอยากให้คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าเคสทุกเคสที่เราลงไปสัมภาษณ์นะครับเป็นเคสจริงๆที่ลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเห็นผลจริงนะครับอยากให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าเราไม่มีการว่าจ้างแล้วก็ไม่มีหน้าม้าใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับส่วนประกอบสำคัญในผลิตภัณฑ์ KO 1 แคปซูลมีดังนี้ L-arginine ไฮโดรคลอไรด์โครเมียมพิโคลิเนตสารสกัดจากใบบัวบก สไปรูลิน่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากแอปเปิลสารสกัดจากบล็อกโคลีโคเอนไซม์ Q10 และ Q-Oil สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆจากเรานะครับโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดก่อนปรับราคารอคุณอยู่ครับเรามีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางโทรมาเลยนะครับ